วันนี้จะพามาดูมอเตอร์เวย์สายใหม่ M81 ที่จะทำให้การเดินทางไปกาญจนบุรีของเราเป็นเรื่องง่าย
ตอนนี้เข้ามาในทางด่วนแล้วนะครับ เรียบกริบ
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือมอเตอร์เวย์ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี จุดเริ่มต้นของ M81 เนี่ยจริงๆเนี่ยจะอยู่บริเวณเซ็นทรัลเวสเกตรัตนาธิเบศร์นะครับ แล้วก็ยาวไปเลยจนถึงเมืองกาญจนบุรี บริเวณทางลงเนี่ยก็จะอยู่ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองเพียงแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ระยะทางรวมตลอดเส้นทางเนี่ย 96 กิโลเมตร แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานทั้งหมดนะครับ
ถนนมันเรียบมาก เรียบกริบๆเลยอ่ะ จะมีจุดที่ให้เราได้ขึ้นได้นะ อยู่บริเวณนครปฐมก็จะขึ้นได้เฉพาะหลังบ่าย 3วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับ
แต่อัปเดตการก่อสร้างไปแล้วเนี่ยเขาก็ว่าสร้างเสร็จไปแล้ว 99% นะ จะเหลือก็แค่พวกงานระบบจุดพักรถจุดให้บริการ คาดว่าจะเปิดบริการเต็มรูปแบบเนี่ยได้ในปี 68 ที่จะถึงนี้แน่นอนครับ